ดีค่ะ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งอีกช็อตหนึ่งอีกด้านหนึ่งของเจ้าไข่ลันนะคะ วันนี้นี่ อาณาจักรที่เราจะมาตีดูซิทุกคน เนี่ยป่าเนี่ย เนื้อที่ประมาณ โอ้ย ไม่ใช่จะ4 ไร่นู่นนี่ 4-5 ไร่หรือเปล่า 4-5 ไร่หรือเปล่าโดยประมาณนะประมาณ5 ไร่ไป ทุกคน เนาะ หัวหน้าจรวยจะจัดแบบไหน ตีป่าไปแบบไหน โอ้ย อันนี้สงสัยจะถมสระ นี่หัวหน้าลาก ไปถมสระแล้วจ้า เอาเลยค่ะเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจรวยนะจ๊ะ ออกจวดออกบรรเลงให้มันเต็มที่ไปเลยเด้อหัวหน้าจรวย ฮะ
ลายอยู่อะ ต้องมาโชว์ไว้เด้อ จับเอาต้มเลย
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
นั่นน่ะนี่ตัวใหญ่เลยนี่เดินลงมา
โอ้โอเคโอเคโอเค โอเค
จับเลยใหญ่เลย
โอเคโอเค อุ้ย
สองตัวเลยบอก
ของห้อยแม่มึง
โอ้ยเยี่ยวใส่หาถุงวะ
มาแม่ถง
เอาไปเลี้ยง เออเอาไปเลี้ยงไม่ได้
เอาไปเลี้ยง แมนเดี๋ยวเขาจะเอาไปเลี้ยงโอ้
ตัว
โอ้เนี่ยตัวเลย
เออ
เดี๋ยว
มีถุงก่อน
หาถุงอยู่
หาถุงมาใส่หน่อย
เนี่ยไม่เนี่ยมัน หนูเห็นถุงปลิวอยู่ตรงนี้อยู่ นี่ เห็นถุงปลิวอยู่ตรงนี้อยู่ โอ้ยอย่าขาดเด้อ ถุงกับถุงขาดปะท่านี่
ถ้าจับเศร้านี่ได้เลย
ในรถบ่มีติหัวหน้า
ใส่หาถุงมาแล้วครับ ได้แล้ว3 ตัว
นี่แหละ3 ตัว
ตรงนั้นอีก
ว้ายถุงใส่
ใช่ดูไว้ปล่อยไว้ตรงนั้นน่ะ
หมออันปล่อยก็ปล่อยไป อันนี้เขาจะเอาไปเลี้ยง
จะเอาไปเลี้ยง
อันนั้นปล่อยแล้วก็ปล่อยไป
เลี้ยงในหม้อ
ไอ้หมอไหนบอกว่าเขาเลี้ยงอยู่ในปูนซีเมนต์
โอ้ยโอ้ยหัวหน้านิ้วจับอ่ะ
หาหมองยืนก่อน FC จ้ะ ไป อุ๊บ ยืนถ่ายจับอึ่งประธานนี่ โอ้ย ดินงามจนพี่น้องเอ้ย เคลียร์มาแล้วนี่ปลูกมันได้เต็มนี่เลยล่ะนี่ อ๋อ ดึกๆไปเลย เอา เนี่ย ตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ยของแท้ค่ะทุกคนค่ะ เนาะ ช็อตไหนเด็ดช็อตไหนดังเราก็ต้องเอาจัดให้ FC ของเราได้ดูก่อนเนาะทุกคนค่ะ เนี่ยแทนคำขอบคุณ แทนคำขอบคุณ FC จริงๆนะคะเนี่ย โอ้โอ้โอ้โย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  ตรงนี้เลยรู้ ว้าย ไปแล้วอะ ตกไปแล้ว อึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว ได้ เดี๋ยว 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 เราต้องไปหารถพี่ตุง หาพี่ตุงนี่ มีถุงจักหน่อยเนาะ เอ็กมุดให้นะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ตะขาบ
เดี๋ยวนะ ถุงก็ขาด ครู่สักครู่ เกะกะการทำงานเขามากเลยเฮา โอ้ย เอาไปใส่น้ำปลาดุกเฮา
โอ้โห มันจะปักตายดิ
บ่ตายดอก
ไอ้ต้าล่ะ
ตาไปเอาจาระบี
โอ้ นานเลย
ฮะ
นานเลย
มันขับรถออกไปนะ มันเบิด มันโทรมาบอกพี่ผึ้งอยู่ เอา หัวหน้าโจ้ก็จัดการไป เฮาก็สิเอาอึ่งไปเก็บก่อนเด้อค่ะทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามการทำงานของหัวหน้าโจ้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า